ไฟโซล่าเซลล์ KKSKY รุ่น Solar Light LED Pro มอบความสว่างทรงพลังด้วยหลอด LED จำนวนมาก รองรับการใช้งานกลางแจ้งทุกสภาพอากาศ มาพร้อมแผงโซล่าที่ใหญ่ขึ้น และสายต่อยาวถึง สาม เมตร ช่วยชาร์จพลังงานได้รวดเร็ว และใช้งานได้นาน เหมาะสำหรับติดตั้งส่องสว่างพื้นที่บ้าน สนาม สวน หรือบริเวณที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง ไฟโซล่าเซลล์รุ่นนี้ให้ความสว่างสูง ห้าพัน ถึง แปดพัน ลูเมน พร้อมหลายขนาดกำลังไฟให้เลือกตั้งแต่ สี่สิบ วัตต์ ถึง หนึ่งพัน วัตต์ มาพร้อมแผงโซล่าอัปเกรดใหญ่ขึ้น ชาร์จไวขึ้น ใช้งานได้นานสูงสุด แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อคืน สามารถกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด ใช้งานกลางแจ้งได้ทุกสภาพอากาศ ปลอดภัยและทนทาน มาพร้อมรีโมทควบคุม ระยะการส่องสว่างกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หกร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ตามรุ่น ติดตั้งได้ง่ายด้วยตัวเอง มีขายึดและน็อตครบชุด เหมาะสำหรับติดตั้งที่บ้าน สวน หรือลานกว้างก็ได้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ